ครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับเรามาเยี่ยมชมตลาดเก่าครับมาชมการขายไข่ปลาคาเวียร์ครับเขาจะมีไข่ปลาคาเวียร์หลายเกรดมากๆครับแล้วก็มาชมผลิตภัณฑ์ของกวางเรนเดียร์ครับไม่ว่าจะเป็นพรมหรือไม้แขวนเสื้อนะครับเขาก็จะมาทำขายในตลาดแห่งนี้ครับแล้วยังมีการเดินพามาเยี่ยมชมตลาดเรียกว่า Market Camp ครับตลาด Market Camp เนี้ยอยู่ไม่ไกลจาก Old Market ครับเราสามารถเลือกชมสินค้าที่เป็น souvenir ได้นะครับมีอาหารขายด้วยแล้วก็ยังพามาแหล่งช้อปปิ้งครับซึ่งเป็น ศูนย์รวมร้านค้าที่เป็นร้านค้า local ร้านค้าแบรนด์เนมในเมืองเฮลซิงกิครับ วันนี้เราพามาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวนะครับในใจกลางเมืองเฮลซิงกิครับช่วงนี้อากาศดีด้วยครับ ฟ้าใสถ่ายรูปสวยครับก็พามาเยี่ยมชมรอบๆเมืองกันครับ
ใน finland ก็เอาพื้นที่ถนนมาตั้งร้านอาหารได้ครับเนี่ย เขาคงจ่ายให้กับรัฐแหละครับ ไม่ใช่งั้น ไม่เช่นนั้นนี่ไม่สามารถทำได้แน่ แต่ก็คงมีระบบจัดเก็บ ภาษีที่ถูกต้อง ก็ เงินที่ได้ก็ออกไปพัฒนาเมืองต่อไปครับ เพราะเป็นภาษีที่ได้มา จาก รายได้ของพื้นที่ครับ โอ้หนาวมากครับ สอง องศาหรือ หนึ่ง องศาได้ครับ ตอนนี้
ครับเดินไปอีกนิดครับเดี๋ยวเราไปเจอเรือรบครับเขาได้จอดอยู่ตรงท่าน้ำของอ่าวเฮลซิงกิครับ
พามาชมตลาดเก่าครับ หรือ Old Market ครับ ในเฮลซิงกิ อาคารสวยมากครับ เดี๋ยวไปรับชมด้านในกันครับ Thank you.
ครับในตลาดเก่านี้ครับก็จะมีร้านอาหารเบเกอรี่นะครับรวมถึง เขาเรียกว่าเป็นของที่ทำมาจากกวางเรนเดียร์ครับก็เป็นที่ขายกันอย่างแพร่หลายในตลาดแห่งนี้ครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากซากสัตว์ต่างๆไม่สามารถนำเข้าประเทศไทยได้นะครับเราก็แค่ชมแล้วก็เก็บเป็นภาพถ่ายไว้นะครับก็ตลาดนี้น่าสนใจมากๆครับมาหาของทานราคาสมเหตุสมผลอยู่ครับ ครับด้านนอกครับเราจะพบกับ Market Camp ครับซึ่งเป็นตลาดกลางแจ้งครับเขาก็จะมีอาหารขายนะครับที่เป็นเต็นท์เนี่ยครับจริงๆแล้วเขาเพื่อป้องกันความหนาวนะครับเราก็สามารถสั่งอาหารแล้วก็ไปนั่งทานในเต็นท์ได้ครับก็จะมีพวกไวน์ผลไม้ของซิวาเนียครับสามารถเดินเล่นเดินชมได้ครับ
Hello. Hello.
Oliko ne mennyt Suomenlinnaan varmasti, kun on?
Hello.
ครับแล้วเดินมาอีกนิดครับเราจะเจอสวนสาธารณะด้านขวามือของสวนสาธารณะนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งที่เป็น ช็อปของสินค้าในแบรนด์ท้องถิ่นหรือแบรนด์เนมครับก็สามารถเดินชมเดินเลือกซื้อได้ครับ
ร้าน souvenir ร้านนี้ราคาสมเหตุสมผลหน่อยครับ อยู่ใกล้ๆห้างสต็อกแมนครับ
ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกลับกันครับ
Intercity train sixty-five to Oulu via Kouvola and Pietarsaari Puiston This service will stop at
กลับแล้วครับก็เป็นบรรยากาศภาพรวมๆนะครับให้ทุกท่านได้เห็นภาพของประเทศ finland ครับอันนี้เป็นรถสาธารณะนะครับก็เป็นรถไฟที่นำส่งผู้คนจากในเมืองไปตามจุดต่างๆครับเพราะผมไม่ได้เลือก Direct Train หรือ Express Train ที่ตรงไปสนามบินเลยนะครับก็นั่งรถไฟแบบ Local ครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่เห็นถึงความเป็นอยู่ของคนในประเทศ finland ครับค่าใช้จ่ายอาจจะสูงแต่งานบริการสาธารณะเขาก็มีบริการที่ดีๆนะครับให้กับประชาชนของ finland ครับ
โอ้หิมะตกครับ โอ้ วันสุดท้ายพอดีเลย
Niin on joo. Se alkoi tuossa
สำหรับท่านใดที่ซื้อสินค้าแล้วต้องการ tax refund นะครับ มาที่นี่เลยครับ แล้วเราก็มาโชว์ของที่นี่ครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องครับ